เกิดอะไรขึ้น ขนาดเสี่ยนนท์ยังทนไม่ไหว ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับซองบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง หลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมเนาะบ่าวอีสานเฮ็ดคลิปที่ทางครูหมอนอิงได้ออกมาโพสต์เนาะพี่น้อง ถึงประเด็นประเด็นหนึ่งนะครับผมเนาะพี่น้องสามารถเข้าไปเบิ่งได้ในคลิปที่แล้วของทางบ่าวอีสานที่เอาโพสต์ของครูหมอนอิงมาเว้านะครับผมเนาะล่าสุดพี่น้องทีมห่างกันบ่กี่นาทีทางเสี่ยนนท์นะครับผมเนาะได้ออกมาโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวโพสต์แบบเดือดๆเลยพี่น้อง ซึ่งต้องบอกก่อนเราไม่เคยเห็นเสี่ยนนท์ออกมาโพสต์แบบนี้สักครั้งเดียว เทื่อนี้เป็นเทื่อแรกที่บ่าวอีสานเห็นเสี่ยนนท์ออกมาโพสต์แบบนี้นะครับผมเนาะเสี่ยนนท์ได้ออกมาโพสต์พร้อมแคปชั่นที่ว่า ผมว่าจะไม่โพสต์หรอกเสียรอยหยักในสมอง ศิลปินเขาไม่มีอะไร แต่พวกอยากได้แสงนี่เก่งคัก ผมแนะนำให้ไปตั้งวงเองเลย ถือว่าเป็นโพสต์เดือดพอสมควรนะครับผมเนาะของเสี่ยนนท์ซึ่งหลายๆคนอาจจะบ่เคยเห็นโมเมนต์นี้ของเสี่ยนนท์พี่น้องที่ออกมาโพสต์นะครับผมเนาะแบบเดือดๆแบบนี้ ตัวศิลปินเขาไม่มีอะไร แต่พวกอยากได้แสงนี่เก่งคัก ผมแนะนำให้ไปตั้งวงเองเลย ต้องบอกว่าเดือดคักอีหลีพี่น้อง ตอนนี้หลายคนออกมาโพสต์เนาะครับผมเนาะ แล้วบ่าวอีสานเห็นพี่น้องทางบอสโจได้เข้ามาคอมเมนต์นำเนาะครับผมเนาะ บอสโจได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า ถ้าเพื่อนผมได้พูดคำนี้ แสดงว่าบ่ธรรมดาเด้นี่ ผู้นั้นต้องไปอาบน้ำมนต์เจ็ดวัด บำเพ็ญภาวนา จำศีลที่อินเดียเจ็ดวันเจ็ดคืน เดินทางไกลและแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายอีกเจ็ดพันลี้ว่าซั่นเด้พี่น้อง สำหรับบอสโจได้มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ ทางพี่อชิตะคือกันนะครับผมเนาะ ไล่หนีโลดจบว่าซั่นเด้พี่น้อง ฮือแม่นหยังเกิดขึ้นน้อบัดทีนี้พี่น้องเอ้ย ก็เห็นทางอ่าพี่ชิตะหรือพ่อชิตะเนาะครับผมได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวกันพี่น้อง พ่อชิตะก็โพสต์ประมาณว่าจะจงไว้เฮ็ดหยังว่าซั่นเด้พี่น้อง แสดงว่าตอนนี้มีปัญหาจริงๆนะครับผมเนาะ มีปัญหากำลังเกิดขึ้นอีหลีพี่น้อง หลายๆคนก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับผมเนาะ เสริมอ่าโพสต์ของเสี่ยนนท์กันเต็มเลยพี่น้อง อ่าเห็นด้วยนะครับผมเนาะ คนแบบนี้ต้องจัดการ คนแบบนี้บ่สมควรเอาไว้นะครับผมเนาะ ควรจัดการ เอาออกจบว่าซั่นเด้เขาเจ้าว่าจักหมายถึงผู้ใดพี่น้องสำหรับตัวบ่าวอีสานบ่ฮู้อีหลีเนาะครับผมเนาะแล้วล่าสุดพี่น้องมีหลายคนยังโพสต์ออกมาอย่างต่อเนื่องล่าสุดบ่าวอีสานเห็นโพสต์ของทางอ่าพี่นิกกี้นะครับผมเนาะทีมงานขอบตาดำได้ออกมาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจุดยืนของผมคือปกป้องชีวิตทรัพย์สินเกียรติและศักดิ์ศรีของทีมผู้บริหารและของวงที่อยู่ภายใต้การปกครองของทีมผู้บริหารเนาะครับผมเนาะทางอ่าพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำได้ออกมาโพสต์แบบนี้เช่นกันพี่น้องต้องบอกว่าแต่ละโพสต์พี่น้องที่โพสต์กันออกมาตอนนี้ดุเดือดมากเนาะครับผมเนาะแล้วก็มี FC แฟนคลับเข้าไปแสดงความคิดเห็นเข้าไปคอมเมนต์กันอย่างดุเดือดเนาะครับผมเนาะหลายคนถ้ามาเบิ่งโพสต์ของเสี่ยนนท์ดีๆเนาะครับผมเนาะพิจารณาอันนี้เอาแบบเฮาบ่ฮู้เรื่องเนาะครับผมเนาะบ่ฮู้เรื่องอิหยังบ่อ่าไปโจมตีผู้ใดเนาะครับผมเนาะถ้าเรามาลองพิจารณาดูจากโพสต์ของเสี่ยนนท์เสี่ยนนท์โพสต์ว่าตัวศิลปินเขาไม่มีอะไรแต่พวกอยากได้แสงนี่เก่งคักผมแนะนำให้ไปตั้งวงเองเลยจากโพสต์ของเสี่ยนนท์นะครับผมเนาะบ่าวอีสานตีความหมายได้ว่าน่าจะเป็นบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ตัวศิลปินเองที่กดดันทางผู้บริหารหรือทำงานข้ามหน้าข้ามตาข้ามหัวผู้บริหารคือจังทางแม่พญาเพิ่นได้ออกมาโพสต์ก่อนหน้านี้และน่าจะมีการพูดให้ร้ายผู้บริหารเนาะครับผมเนาะเบิ่งจากอ่าโพสต์ของทางพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำน่าจะมีการโจมตีผู้บริหารพอสมควรถ้างั้นทางทีมงานขอบตาดำหรือพี่นิกกี้คงไม่ออกมาโพสต์แบบนั้นนะครับผมเนาะเกี่ยวกับการปกป้องเกียรติศักดิ์ศรีนะครับผมเนาะของทางผู้บริหารปกป้ององค์กรนะครับผมเนาะนั่นคือหน้าที่ของเพิ่นอ่าเพิ่นก็เลยออกมาโพสต์น่าจะมีการพูดให้ร้ายหรือโจมตีทางผู้บริหารพอสมควรณขนาดนี้ส่วนจะเป็นคนกลุ่มไหนบาสารมองว่าน่าจะเป็นบุคคลภายนอกหรือเปล่าหรือบุคคลที่คอยยุแยงตัวศิลปินนะครับผมเนาะอ่าเบิ่งจากโพสต์ของเสี่ยนนท์อ่าว่าศิลปินเพิ่นบ่มีหยังมีแต่พวกหาหาแสงเนาะครับผมเนาะแนะนำให้ไปตั้งวงเองนี่ชัดเจนพี่น้องว่าน่าจะเป็นกลุ่ม FC หรือกลุ่มแม่ยกกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับผมเนาะกลุ่มบ้านฮักบ้านใดบ้านหนึ่งของศิลปินคนใดคนหนึ่งอย่างแน่นอน ถ้าย้อนกลับมาเบิ่งโพสต์ของครูหมอนอิงพี่น้องว่าที่นี่ การบริหารทรัพยากรที่ยากที่สุดคือทรัพยากรมนุษย์ สงสารผู้บริหารเถอะค่ะ ปัญหาร้อยแปดพันเก้าจะให้ตามใจ เอาใจ แต่เราคนเดียวมันบ่แม่นเด้อ เฮาเป็นลูกทีม ลูกบ้าน ลูกจ้าง เราควรช่วยกันพาวงไปข้างหน้า บ่แม่นหาแต่แนวให้เพิ่นปวดหัว นี่คือโพสต์ของครูหมอนอิงชัดเจนนะครับผมเนาะ ว่าตอนนี้กำลังมีปัญหาจริงๆนะครับผมเนาะ ส่วนจะเป็นเรื่องหยัง อ่า เกิดกับศิลปินคนใด เกิดจากกลุ่มใด กลุ่มแฟนคลับกลุ่มใด กลุ่ม เอฟ ซี กลุ่มใด กลุ่มพันธะกลุ่มใด อันนี้พี่น้องก็ลองพิจารณากันเบิ่งนะครับผมเนาะ ถ้าบ่เหลืออดจริงๆ บ่าวอีสานบอกเลยว่าเสี่ยนนท์บ่ออกมาโพสต์อย่างแน่นอน นั่นคือมันเกินเขต มันเกินขอบเขตนะครับผมเนาะ ที่จะรับได้แล้วนะครับผม หรือมันข้ามเส้นกันเกินไป บ่ซั้นเสี่ยนนท์บ่ออกมาโพสต์อย่างแน่นอน บ่าวอีสานเชื่อว่าน่าจะมีอีกหลายๆคนนะครับผมเนาะ ที่ทยอยกันโพสต์ออกมาอย่างแน่นอน อ่า ต้องมีการทยอยโพสต์กันออกมาอย่างแน่นอน อ่า ในค่ำคืนนี้ แฟนคลับ เอฟ ซี นี่ตามอ่านเลยพี่น้อง อ่านคอมเมนต์ ตามอ่านโพสต์กันให้ดีนะครับผม สำหรับตัวบ่าวอีสานเองนะครับผมเนาะ เราไม่ฟันธงว่าเป็นใคร เราไม่ชี้เป้าว่าเป็นกลุ่มไหนนะครับผมเนาะ อันนี้อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ของอีหลาน้อยเฮาพิจารณากันดูนะครับผมเนาะ เชื่อว่าหลายคนมองเห็น และถ้าลองพิจารณาเบิ่งนะครับผมเนาะ น่าจะรู้ว่าเป็นใคร เป็นคนกลุ่มไหน บ่าวอีสานบ่ขอฟันธงกันแล้วกันนะครับผมเนาะ พี่น้องมีความคิดเห็นว่าใดสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้ย้ำอีกครั้ง คอมเมนต์ถึงบุคคลที่สอง บุคคลที่สามนะครับผมเนาะ ควรให้เกียรติกันเด้อพี่น้องเด้อ ควรใช้คำที่สุภาพ คำบ่หยาบคายนะครับผมเนาะ ควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม